สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 21 มิถุนายน ส่วนท่านใดที่เคยดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยมาแล้วนะคะ ยึดเอาวันที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ เรื่องราวหน้าไพ่นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับบุคคลท่านใดหรือว่าไม่ตรงเลยกับใครนะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ฟังเพื่อ นำเอาความรู้แล้วก็ไกด์นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องราวความรักของท่านได้นะคะ สิ่งใดที่ดีๆก็เก็บไป ใช้นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ปล่อยผ่านเลยไปนะคะ เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ การอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ได้ผูกดวงเอาดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาทำคลิปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับบุคคลท่านใดหรือว่าไม่ตรงเลยกับใครนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ ชาวไทยในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ที่กดติดตามรับฟังรับชมช่องของแม่หมอนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ สบายดีสปป.ลาวทุกท่านนะคะ ที่กดเป็นกำลังใจนะคะกดติดตามช่อง YouTube ของแม่หมอนะคะ ชาวไทยในต่างประเทศนะคะ หลายประเทศด้วยกันนะคะ ที่เห็นกดติดตามอยู่นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ท่านสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ เสนอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์หรือว่าหัวข้อต่างๆ ที่ท่านต้องการนะคะ ให้ถามนะคะไพ่นะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของท่านนะคะ เรามาดูเหตุการณ์หน้าไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไร ที่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของเรื่องราวความรักเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 นะคะ โดยสเตรงนะคะ หลายคนหลายท่านเนี่ยสเตรงขึ้นมานี่แสดงว่า ชาวราศีมิถุนนะคะ อาจจะมีการจบจากเลิกลาจากความรักความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นระยะเวลานานแล้วช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ หรือว่าเข้มแข็งในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ก็ น่าจะพบเจอคนใหม่คนที่ถูกใจแล้วนะคะ คนที่เหมือนกับเป็นรักแรกพบนะคะ อาจจะเพิ่งคบหาดูใจกันนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับพยายามที่จะปรับตัวหรือว่า คือกำลังศึกษาดูใจกันในช่วงระยะแรกๆนะคะ พยายามปรับตัวเข้าหากัน หรือว่าปรับทัศนคติเข้าหากันนะคะ บางคนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์หรือว่าเป็นเรื่องราวที่มาสอนบทเรียนให้กับชาวราศีมิถุนหลายคนหลายท่านเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจอเหตุการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนมาก็ตามแต่ปัจจุบันนี้นะคะ จิตใจของท่านนั้นเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ได้นำประสบการณ์เรื่องราวความรัก มาใช้กับ ความรักปัจจุบันที่มาพบเจอคนใหม่นะคะ แล้วก็พยายามที่เหมือนจะแก้ไขพฤติกรรมของตัวเองเพื่อให้เข้ากับคนใหม่นะคะ น่าจะบางคนบางท่านเนี่ยน่าจะรู้สึกว่า ความรักเก่านี่มันรู้สึกแย่มากนะคะ มันจบที่อาจจะมีการจบแบบแย่ๆ จบที่แบบว่า ไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้อีกนะคะทำให้ชาว ราศีมิถุนนะคะ เครียดวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยนะคะ เป็นเหตุเหมือนกับกลัวว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยมันเหมือนกับ กลัวที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนขี้หึง หรือว่าตัวคู่ครองคนรักของชาวราศีมิถุนเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ขี้หึงขี้หวง เพราะว่าในหน้าที่การงานของชาวราศีมิถุนอาจจะพบเจอบุคคลหลายๆคน หรือว่ามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานเยอะแยะมากมายนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเหมือนกับคู่ครองคนรักของชาวราศีมิถุนเนี่ย จะค่อนข้างที่จะหึงหวงเป็นพิเศษนะคะ ด้วยการที่ชาวราศีมิถุนนะคะ พูดคุยหรือว่า มีการติดต่อสื่อสาร ในการงานกับบุคคลอื่นหลายๆคนนะคะ พบเจอบุคคลหลายๆคนนะคะ ในที่ทำงานทำให้ เรื่องราวความรักของชาวราศีมิถุนกับคู่ครองคนรัก นะคะ เป็นไปในรูปแบบของ ค่อนข้างที่จะปรับตัวเข้าหากันยาก เพราะว่า ด้วยความที่ทัศนคติอาจจะขัดแย้งกันเล็กน้อยนะคะ หรือว่าตัวชาวราศีมิถุนเองต่างหากนะคะ ที่มีอารมณ์หึงหวงนะคะ คู่ครองคนรักก็ได้นะคะ ด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากจะมีกันอยู่นะคะ แต่ว่านะคะ มันเหมือนกับมีความตึงเครียด แล้วก็หลายครั้งหลายคราวนะคะที่พยายามที่จะปรับตัวหรือว่าปรับทัศนคติ ความคิดเห็นให้มันตรงกันหรือว่าไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย แต่ว่า ชาวราศีมิถุนเนี่ย น่าจะ มีความที่เหมือนกับ ไม่ค่อยที่จะ พูดหรือว่าไม่ค่อยที่จะอธิบาย แต่ถามว่า ความ จริงจังหรือว่าความชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีไหมก็มีนะคะ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นแบบคือคบหาดูใจกันนะคะ อยู่ในสถานะอาจจะ คุยกันหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างก็ได้ แต่ว่า ชาวราศีมิถุนเองไม่ค่อยจะเรียกร้องหรือว่าไม่ค่อยจะแสดงออกอะไรมากนะ อาจจะเป็นเหมือนกับ คบกันไปงั้นๆอะไรประมาณเนี้ย คุยกันไปงั้นๆ ไปทานข้าวด้วยกันก็งั้นๆอะไรประมาณเนี้ย น่าจะไม่มีความโรแมนติกนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ น่าจะมีความเครียดหรือว่ามีความจริงจังมากเกินไปนะคะ น่าจะมีความหวาดระแวง ไม่ว่าตัวชาวราศีมิถุนเองระแวงนะคะ คู่ครองคนรัก หรือว่า คู่ครองคนรักของชาวราศีมิถุนระแวง เพราะว่า ด้วยความที่เหมือนกับอยากจะวางแผนเรื่องราวการแต่งงานในอนาคตข้างหน้า อยากจะเป็นครอบครัวนะคะ อยากจะเป็นภรรยาหรือว่าเป็นสามีที่ดีนะคะ ในอนาคตก็เลยเหมือนกับว่า พยายามที่จะ ควบคุมนะคะ คู่ครองคนรัก หรือว่า เหมือนกับ ไม่ว่าตัวชาวราศีมิถุนจะชอบควบคุมพฤติกรรมคู่ครองคนรักก็แล้วแต่เนี่ย ก็ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูอึดอัดน่าดูเลยนะคะ ขนาดแบบว่า คุยกันก็คุยกันแป๊บเดียวนะคะ หรือว่าคุยกันไม่นานนะคะ คุยกันแล้วมันเครียดเนี่ย ก็เลยเหมือนกับไม่อยากจะเจอหน้ากัน หรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยไม่ค่อยจะคุยกัน หรือว่าไม่ค่อยจะติดต่อกันสักเท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นเหมือนกับ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะคะ มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ มันคืออะไรที่แบบว่าคนสองคนนี้ไม่ค่อยคุยกันนะคะ Nine of Cups Nine of Wands อ๋อ ความรักความสัมพันธ์มันเป็นไปในรูปแบบว่า เอื่อยๆ เรื่อยๆ ช้าๆ นะคะThe Hangman กลับหัวมันเป็นความที่แบบว่า ที่แบบ จาก Hangman ที่จริงๆแล้วไพ่คือมันต้องกลับหัวลงมาข้างล่าง แต่ว่า Hangman ขึ้นไปข้างบนนี้ก็แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ค่อยที่จะเหมือนกับ คือเหมือนกับถูกใจแล้ว คบกันเลยนะคะ คบกันที่หน้าตาหรือว่าเจอกันปุ๊บรักกันปั๊บ มันไม่มีอะไรที่มันเหมือนกับ มีความผูกพันนะคะ หรือว่ามันไม่มีความโรแมนติกนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเหมือนกับว่า น่าเบื่อนะคะ น่าจะมีความเครียด วิตกกังวลในเรื่องของ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ค่อยที่จะเอาใจใส่ หรือว่าไม่ค่อยที่จะสนใจฝ่ายตรงข้ามสักเท่าไหร่นัก หรือว่าไม่ค่อยที่จะ ดูแล take care กันนะคะ น่าจะเหมือนกับว่า อีกฝ่ายหนึ่งคือต้องการให้คู่ครองคนรักดูแลเอาใจใส่นะคะเอาอกเอาใจเหมือนคนรักกันเหมือนคู่ครองกันนะคะเหมือนรักแรกที่เคยพบเจอกันเนี่ยเหมือนครั้งแรกๆเนี่ย แต่ว่าน่าจะเป็นสถานะ หน้าไพ่ออกมาน่าจะเป็นแบบคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะแล้วคืออยู่กินด้วยกันมานานแล้ว จนรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันไม่เหมือนกับ การแต่งงานครั้งแรกเลยนะคะน่าจะเป็นหน้าไพ่สำหรับคนที่เป็นภรรยาสามีกันแล้วมากกว่านะคะ ไพ่ออกมาชัดเจนมากเลยนะคะ น่าจะเป็นแบบว่า คือมันเบื่อ คือในความรักความสัมพันธ์นี้มันเซ็งๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันไม่เหมือนครั้งแรกที่พบเจอหรือว่าพูดคุยกันในครั้งแรกนะคะบางคนบางท่านเป็นครอบครัวกันแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วนะคะแล้วก็ มีลูกด้วยกันแล้วเนี่ย ก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ เพราะว่าการที่เหมือนกับ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานหรือว่าการเครียด เรื่องปัญหาการเงินก็ได้ทำให้เหมือนกับไม่ค่อยที่จะ ดูแลเอาใจใส่คนรักสักเท่าไหร่นักนะคะไม่ค่อย take care เนาะ ไม่ค่อยกลับบ้านนะ ไม่ค่อยกลับมาบ้านไม่ค่อย จูจี ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องบนเตียงกับภรรยาหรือว่ากับสามีเพราะว่าอาการเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายประมาณนี้นะคะ ทำให้ห่างๆกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันก็เหมือนกับว่าการที่อยู่ด้วยกันด้วยอารมณ์เซ็งๆนะคะ หรือว่าคบคุยกันเรื่อยๆนะคะสำหรับคนคุยเนี่ย คือคุยกันไปเรื่อยๆคุยกันแล้วไม่มีอะไรอ่ะอยากเจอก็เจอนะคะอยากนัดเจอก็เจอนะคะอยากมาหาก็มานะคะหรือว่าอยากทักก็ทักอยากคุยก็คุยอะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นเลยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คบกันไปคุยกันไปก็น่าเบื่อขี้เกียจรออะไรประมาณนี้เบื่อไม่อยากจะรอแล้ว แต่ถามว่ามีความสุขไหม ก็ยังอยากคุยอยากคบกันอยู่นะคะ The Sun ขึ้นมาก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะหรือว่าสำหรับใครที่กำลังคบหาดูใจกันก็คุยกันได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่า จะเป็นช่วงของ ถ้าเปรียบเทียบกับดวงโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะเป็นช่วงของความที่โอกาสที่จะเลิกคบเลิกคุยกันนะคะ มีมากนะคะ เพราะว่ามันมีความที่แบบ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคือเริ่มเบื่อหน่ายแล้วนะคะ คือมันไม่มีความตื่นเต้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ น่าจะมีอะไรที่แบบว่า มีอะไรที่ทำร่วมกันแล้วทำให้ตื่นเต้นนะคะ ก็ลองไปคิดดูนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของท่านนะคะน่าเบื่อน่าเซ็งนะคะ ก็ กลัวว่าจะ เกิดปัญหาในการเลิกคบเลิกคุยกันนะคะ หรือว่า ครอบครัวอาจจะเหมือนกับ แตกแยกกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาของมือที่3เข้ามาแทรกได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ที่มันระหว่างบุคคลสองคนเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ อาจจะมีการเหมือนกับไปมองหาบุคคลอื่นเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะก็ระวังด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะสำหรับคนที่กำลังคบกำลังคุยเนี่ย ก็ถ้าเหมือนกับว่า คนที่คบที่คุยอยู่นะคะเขา มีความไม่ อยากจะไปต่อกับเรานะคะเราก็มีโอกาสไปคบไปคุยกับคนอื่นได้ใหม่นะคะ เรามาดูไพ่ อนาคตข้างหน้านะคะให้กับ ชาวราศีมิถุนว่าจะมีคนใหม่เข้ามาไหมนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทะเลาะกันนะคะ5คทา น่าจะเป็นช่วงของความเครียดนะคะ9ดาบ4ดาบเลยนะคะน่าจะเป็นแบบว่า มีปัญหาอะไรกันสักอย่างนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ยน่าจะมีปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะคะทำให้ ฝ่ายชาวราศีมิถุนเครียดวิตกกังวลนะคะแล้วก็ไม่อยากจะคบอยากจะคุยด้วยนะคะหรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยถึงขนาดบล็อกกันเลยนะคะ สำหรับคนคุยเนี่ยคือบล็อกกันแล้วนะคะแต่ถามว่าโอกาสที่จะกลับมาคุยกันใหม่ไหมก็มีนะคะถ้าปลดบล็อกนะคะ ก็ปลดบล็อกก็มีนะคะThe Temperance หลังจากนะคะเหมือนกับ มีการ balance จิตใจอารมณ์ของตนเองได้แล้วเนี่ย ก็คงจะกลับมาคุยกันนะคะน่าจะเป็น ระยะทางที่มันห่างไกลกันนะคะมันก็เคลียร์กันมันก็เหมือนกับเคลียร์กันไม่เข้าใจน่ะ ก็ถามว่ามีความรักกันไหมก็มีความที่อยากจะเป็นครอบครัวกันหรือว่าอยากจะเป็นแฟนกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีความสุขในช่วงระยะที่คุยกันนะคะด้วยอารมณ์ที่มันเหมือนกับต่างฝ่ายก็ต่างร้อนใส่กันนะคะ แล้วก็อารมณ์หึงหวงก็เหมือนกับเล็กๆน้อยๆคือแค่แบบไม่รับโทรศัพท์หรือว่าตอบรับสายช้านะคะหรือว่าตอบแชทช้าเนี่ยมันก็เกิดเป็นอารมณ์ทะเลาะกันได้แล้วนะคะหาเหตุหาเรื่องมาทะเลาะกันได้แล้วนะคะสำหรับคนคบคนคุยแล้วก็คนมีคู่ด้วยนะคะ เป็นความหวาดระแวงที่มันเกิดขึ้นด้วยความรู้สึกนะคะล้วนๆเลยนะคะก็มาดูไพ่แนะนำให้กับชาวราศีมิถุนกันดีกว่านะคะว่า แนะนำนะคะ ว่าช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย ให้ชาวราศีมิถุนนะคะทำอย่างไร Dream นะคะ Believe in your dream นะคะ ก็ให้มองเห็นนะคะความฝันที่เคยมีร่วมกันนะคะหรือว่าอาจจะดูว่า คือเราเคยมีความฝันร่วมกันในเรื่องของเรื่องอะไรบ้างนะคะอาจจะฝันเหมือนกับอนาคตข้างหน้าอยากจะแต่งงานกันนะคะหรือว่าลองถามคู่ครองคนรักของตัวเองว่า อนาคตข้างหน้า ของเธอเนี่ยคือเธออยากทำอะไรนะคะเราอยากได้โน่นอยากได้นี่ทำโน่นทำนี่คือหาเรื่องคุยกันบ้างนะคะเหมือนกับพยายามที่จะเสนอความคิดเห็นว่าความฝันของตัวเองเนี่ยคืออยากเป็นอะไรอยากทำอะไรร่วมกันประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะได้เหมือนกับดึงเขาเข้ามาร่วมกิจกรรมกับ ชาวราศีมิถุนด้วยนะคะ จะได้มีเหมือนกับไม่น่าเบื่อนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุยกันบ้างนะคะคุยกันดูแลใจใส่กันบ้างนะคะสำหรับถ้าใครที่อยากจะเดินต่อไปด้วยกันนะคะหรือว่าอยากจะจูงมือกันไปนะคะเป็นครอบครัวเป็นคน ที่รักเป็นคนที่ชอบของตนเองเนี่ยก็หันมาดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ take care กันนะคะ จะได้มีความที่แบบว่า มี passion ก็ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมิถุนสำหรับคนคบคนคุยและคนมีคู่นะคะที่เหมือนกับระยะทางที่มันห่างไกลกันหรือว่าอาจจะมีความตึงเครียดในเรื่องของต่างๆทำให้สภาวะจิตใจของชาวราศีมิถุนนะคะเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็อยากจะอยู่คนเดียวหรือว่าอยากจะ คือไม่อยากจะ เครียดในเรื่องของความรักนะคะจึงเหมือนกับว่า เหมือนกับไม่ค่อยเอาใจใส่คู่ครองรักของตัวเองสักเท่าไหร่นะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะแปรเปลี่ยนไป ในรูปแบบของการที่แบบหันหลังให้กันประมาณนี้นะคะคือคุยกัน ไม่ถูกคอกันหรือว่าไม่เข้าหู ไม่ถูกใจกันนะคะเหมือนกับพูดผิดหูกันตลอดเวลานะคะทำให้เกิดเรื่องราวทะเลาะกันนะคะก็ขอให้ระวังด้วยในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ลูกดวงทุกท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยในต่างประเทศต่างชาติต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ชาวสปป.ลาวนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะว่าชีวิตรักของท่านนะคะตรงกับหน้าไพ่หรือเปล่านะคะ